ตอนนี้ก็เป็นอังคุตตรนิกาย หมวด <coughs> ความเพียรแล้วมั้งเนี่ยนะ วันนั้นเราถึงหมวดไหนนะหมวด เอาหมวดเอาหมวดนี้ก่อน
ชลานั่นแหละครับชลา
ข้อที่
ชลาวัดนั่นแหละ
ห้า
พุทธปะโทโลกัสมิง
อัชราสังขาตวักนี่ก่อน
ครับผม
แป๊บนึง
ติ
มีเมตตา เกิดเมตตาเจริญเมตตาครับ อนุสุเจริญเมตตา
บอกว่าการเจริญเมตตานั้นก็มีประโยชน์นะ อย่าง พวกท่านบางทีไม่ได้พิจารณาในเจริญเมตตาก็ถือว่าหมดหนี้ มันจะมีเหตุสองอย่างนะ ตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงไอ้อัคคิคันโทปมสูตรสูตรที่เกี่ยวกับความร้อนบอกว่า ก็เริ่มตั้งแต่ว่า อุปมา เกี่ยวกับเหมือนไฟนี่เนาะ พอพระพุทธเจ้าแสดงเสร็จแล้ว พระก็บางรูปก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะบางกลุ่มบางกลุ่มก็ อาเจียนออกมาเป็นเลือด แต่บางรูปก็บรรลุ บางบางคนก็บรรลุธรรมเล็กๆน้อยๆมา หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เข้าไปอยู่ในป่า ประมาณครึ่งเดือนออกมาพระ ก็สึกกันไปเยอะนะเหลือแค่นิดเดียวในวัดนะเหลือนิดเดียว พระพุทธเจ้าเลยถามพระนนท์ว่าพระไปไหนกันหมดนะ เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าแสดงอัคคิคันโทปมสูตรนะพระสึกไปหมดเลย แล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าอ้าวไม่มีใครมา แสดงธรรมให้ลูกเราสบายใจบ้างหรืออะไรเงี้ย จะได้ไม่ไม่ ไม่เดือดร้อนไม่กุ้มใจมากนะจะได้สบายใจเงี้ย บอกว่าในศาสนาเนี่ยทางที่ให้ทำให้สบายใจก็มีเยอะอยู่ เปรียบเสมือนทะเลทางท่าที่ลงทะเลก็มีหลายท่าใช่ไหมที่จะลง ดังนั้นในศาสนา ทางที่จะให้ทำให้สบายใจทำให้ใจชุ่มชื้นนั้นก็มีหลายทางอยู่ แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงนี่แหละเมตตานี่นะ บอกว่า ถ้าหากว่าพระภิกษุสามเณรเนี่ยได้แผ่เมตตาแม้ชั่วดีดรัดนิ้วมือเดียว ก็จะทำให้ <coughs> ทำให้ญาติโยมนั้นได้บุญเยอะ แล้วก็ตัวเองก็ได้ ฉันอาหารของญาติโยมโดยที่ไม่เป็นหนี้ของญาติโยม ฉันโดยเป็น เป็นเจ้าของแห่งอาหาร แล้วก็ เป็นฉันแบบรับมรดก มีมีห้าอย่างในการบริโภคเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ นี่ นี่นะอรรถกถานะอธิบายไว้นะบริโภค ห้าอย่าง นี่ นี่
ไม่เปล่า
ฉันอาหารที่ไม่เปล่าประโยชน์นี่นะไม่ไม่เสียเปล่านี่นะ อาหารที่ได้บิณฑบาต นั้นการบริโภคจะมีสี่อย่างการฉันนี่ ฉันแบบแบบขโมยขโมยฉันนี่นะเถยยะปริโภโคเนี่ยฉันแบบเป็นหนี้อินะปริโภโคฉันแบบ เป็นผู้รับมรดก
รับมรดก
แล้วก็สามีปริโภโคฉันแบบเป็นเจ้าของนี่ ถ้าฉันแบบเป็นขโมยก็ฉันแบบของผู้ทุศีลผู้ไม่มีศีล ถ้าฉันแบบไม่พิจารณาก็ฉันแบบติดหนี้นี่ ถ้าการฉันของพระเสขบุคคลเจ็ดจำพวกเรียกว่าฉันแบบเป็นผู้รับมรดกเป็นทายาท เป็นเจ้าของก็สำหรับพระขีณาสพพระอรหันต์เนี่ยการบริโภคฉันของพระอรหันต์เนี่ยฉันแบบเป็นเจ้าของ นี่
เป็นทายาท
แต่ว่าในนี้เขาจะแดงไว้สองอย่างการฉันอาหารนะ อย่างเช่นตัวนี้บิณฑบาตเนี่ยรัตถปิณฑะ ปริโภโคการบริโภคอาหารของชาวบ้านกันนี่นะ นี้ ก็ถ้าไม่สูญเปล่าจะมีด้วยเหตุสองประการเท่านั้นนะ ทวีหิการเนหิเนี่ยด้วยเหตุสองประการ เพราะเราไปบิณฑบาตมาเนี่ย
เนี่ย
เพื่อจะให้ไม่สูญเปล่าไม่เสียเปล่าไม่ไร้ประโยชน์เนี่ย ด้วยเหตุสองประการเท่านั้นนะ เหตุอันดับแรกก็คืออะไร นี่
พิจารณาก่อนฉัน
เมตตาจิต
นะ
เมตตาจิต
ต้องแผ่เมตตานะ
อ่าเป็นอ่า
แผ่เมตตาแม้ชั่วดิดรัดนิ้วมือเดียวนี่ ถือการแผ่เมตตาภิกษุแผ่เมตตาแล้วฉันนี่เท่ากับเหมือนว่าเป็นเจ้าของในการฉันเลยนะสามิโกเลย เทียบเท่ากับเป็นพระอรหันต์เลยนะ แล้วก็ไม่เป็นหนี้ด้วยนี่อนาโนนี่ ฉันแบบไม่เป็นหนี้ได้แล้วก็ฉันแบบเป็นทายาทด้วย เป็นผู้รับมรดกต่อจาก ต่อจากพ่อแม่ นี่ นั้นต้องแผ่เมตตานะนี่อันดับแรกนี่แบบนี้การบริโภคการฉันอาหารของชาวบ้านที่เขาถวายมาก็จะไม่ไม่เปล่าประโยชน์นะ นี่
แผ่ยังไงอาจารย์ต้องเข้าฌาน ครับ ฌานสี่แล้ว มีอธิบาย
ไม่ก็แผ่เมตตาธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องถึงฌานหรอกแผ่เมตตาธรรมดาสัพเพสัตตาขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขเถิดนี่แหละ
ถึงถึงถึงชั้น ชั้นนี้ไม่ต้องเห็นเลย
อ่า
ไม่ได้แค่แต่แล้วเป็นหนี้เขาไหม
ชั้นนี้ชั้นนี้มันจะเห็น
อ่าก็แผ่เมตตาธรรมดานี่แหละ
ห่วงตอนนี้เป็นหนี้นี่แหละ
อ่าอ่า
นี่นี่แหละ
ต้องแผ่เมตตาถึงจะไม่เป็นหนี้ <coughs> ก็นี่ใช้ใช้บทที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในเมตตาสูตรนะ สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานี่นะเดี๋ยวให้ดู ในเมตตาสูตรจะมีอยู่ ครับ
สองสองสอง
รับมือเดียวก็คือขณะจิตเดียวที่มีจิตเมตตา
สัพเพ
ช่วยช่วยช่วยหยดน้ำไม่ใช่ฌาน
ยาสัมปยุต
ไม่ใช่ฌานอาจารย์ไม่ใช่ฌานเนาะ
ไม่ใช่ฌานไม่ใช่ฌาน
ฌานนะ
แค่แผ่เมตตาเมตตา
ท่านท่านก็ติดหนี้บานแล้วครับ
เนี่ยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
มุทิตา
เป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลา สัพเพสัตตา ที่เราหลังทำวัด สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดเจ็บ ไอ้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเกิดเรายะถาเสร็จแล้วขึ้นบทไหนต่อเลย
แล้วเนี่ยเหมือนกับเราพูดไปอย่างนั้นนะแต่ว่า
เออ
นั่น
แผ่เมตตาท่านตั้งใจอย่างนี้
ไม่
<coughs> สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขเถิด
ที่นี่ไม่ใจ
นึกในใจท่านที่นั้นนั่งนอนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ไม่ใช่ว่าไปท่องเอาแบบนั้นนึกเอา นึกในใจสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขเถิด ดึงเอาดึงเอาความรักความปรารถนาดีจากใจท่านส่งไว้ให้ผู้อื่น ทั้งดึงออกมาจากใจจริงๆนั่นคือเมตตาจริงๆ
คือน้อมน้อมน้อมใจ
นี่คือคือจะต้องเจริญเมตตาอยู่บ่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ใช่ตลอด ตลอด
สัพพุติ
นี่นี่นี่เขาบอกพระพุทธเจ้าบอกว่าแค่ดิดรัดนิ้วมือเดียวแค่นิดเดียวก็ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ฉะนั้นถ้าเราแผ่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงดีเลย เหมือนกับพระวิสาขะนะท่านก็แผ่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในป่านะ ก็มีพวกเทวดาทั้งอะไรก็รักท่าน พวกสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ในป่าก็มีความรักไม่ไม่กัดกันนะ ไม่ทะเลาะเบาะแวงกันเพราะออกพรรษาท่านจะไปเนี่ยเทวดาก็ไม่อยากให้ท่านไปก็มานั่ง ร้องไห้อยู่ แปลงเป็นคนแล้วมานั่งร้องไห้ ท่านก็ถามว่าอันนี้เธอเป็นใครมานั่งร้องไห้อยู่นะ ทำไมมานั่งร้องไห้บอกว่านั่งร้องไห้เพราะว่าพระคุณเจ้าจะไปแล้ว อ้าวมันถ้าเราอยู่มันจะมีประโยชน์อะไรแก่เธอ ครับเทวดาก็เล่าให้ฟังบอกว่าถ้าพระคุณเจ้าอยู่นี่ พวกเทวดาพวกสัตว์ต่างๆก็จะสามัคคีรักใคร่ปองดองกันแต่ถ้าพระคุณเจ้าไปก็จะแตกแยกกันกัดกันตีกันก็จะเป็นทุกข์นี่ นิมนต์พระคุณเจ้าอยู่ต่อเถิดพระก็ใจอ่อนนะก็อยู่ต่อเลย อยู่ต่อจนบรรลุเป็นพระอรหันต์มรณภาพที่นั่นเลย <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย
อันนี้อันนี้เรื่องอะไรอาจารย์นะ
นี่แหละอานิสงส์ของเมตตานี่แหละ
ไม่ไม่ใช่เรื่องเรื่องอะไรอาจารย์นะที่ที่พระพระเถระชื่ออะไรนะ
ของ ฮะ ชื่อวิสาขะ
วิสาขะ
ใช่เราไปดูในอานิสงส์ของเมตตาสูตรนะ ของวิสาขะ แผ่เมตตา
ผมคุ้นๆอยู่ในวิสาขะผมก็เข้าใจว่านางวิสาขา
แล้วแผ่เมตตาแบบในพระสูตรนี้เฉพาะไม่ให้เป็นหนี้หรือเปล่า
ฮะ ตัวนี้ตัวนี้พระพุทธเจ้าบอกตัวนี้ว่าไม่ให้เป็นหนี้ก็คือถ้าเรา ถ้าเราทำไม่ได้อะไร ลืมพิจารณาลืมอะไรนี่ก็ต้องแผ่เมตตานี่ก็จะไม่เป็นหนี้ไงลืมพิจารณาในการบริโภคเนี่ย
อืม
อ่า บาง บางที ถ้าแผ่เมตตาบ่อยๆมันก็ชินแล้วก็ท่านก็เป็นอัตโนมัติไปเลย
มันต่างอะไรกับการตัวพิจารณาก่อนฉันอะไรเนี่ยอาจารย์ เรือคนละแบบ
พิจารณาก็ไม่ให้เรามัวเมาไงบางทีแล้วท่านมัวเมาพิจารณาเพื่อฉันเพื่อจะไม่ให้มัวเมา
เมาอาหาร
เพื่อจะไม่ให้อ้วนพีเพื่อจะไม่ให้ร่างกายอันนั้นฉันเพื่อเพื่ออะไรฉันเพื่อจะอยู่เพื่อจะสร้างคุณงามความดี นะ ไม่ใช่ฉันเพื่อจะไปนอนนะ <laughs> ฉันเพื่อให้มีเรามีชีวิตอยู่ให้มีร่างกายแข็งแรงจะได้มาเรียนหนังสือปฏิบัติธรรมเงี้ย
ไม่ฉันเพื่อน
สร้างคุณงามความดีไม่ใช่ฉันเพื่อจะให้อ้วนพีให้หล่อให้อันนี้อย่างนั้นไม่ได้
ที่ที่ลดลงหกเจ็ดคำเพื่อไม่ให้ง่วง
อย่างนั้น อ่าตรงนั้นให้มันพอดีตรงนั้นให้มันไม่ง่วงนะ ต้องพิจารณาแบบนั้น
อันนี้พิจารณา
อ่า ฉัน ไม่ใช่ฉันเพื่อรอไม่ได้นะ
ขอโอกาสครับ สูตรที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าครับ มันต่างกันแค่ว่าคำว่า อาเสวะ พระเว แล้วก็ มนสิกโลครับ สามอย่างนี้มันต่างกันยังไงครับ
ไหนตรงไหน เดี๋ยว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 อธิบายตรงนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวท่าน
พอได้ละ นี่แหละ เป็นห่วงเรื่องหนี้
ตัวนี้
มี
ด้วยเหตุแรกเนาะด้วยเหตุสองประการที่ฉันแล้วจะไม่ไม่สูญเปล่าไม่เป็นหนี้ไม่เป็นไรเงี้ย
หนี้
แล้วก็เหตุที่สองอีก
ครับ
ถ้าเราแผ่แบบนี้ถ้าเราแผ่เมตตาแล้วแล้วก็ฉันอาหารของญาติโยมไปบิณฑบาตเนี่ย ก็คือจะทำให้ญาติโยมนั้นได้บุญเยอะนะข้อที่สองนี้นี่ อัจฉราสังคาตามัตตัมปิเมตตังอาเสวันตัสสะภิกขุโน
นะ
ทินนะ
นะ
ทานัง
มหาเทียง
มหัตถิยังโหติมหาพลังมหานิสังสังมหาชุติมังชุติกัง แล้วก็มหาวิภาลันติติปิตัวนี้ก็คือ ทานที่ญาติโยมถวายแก่พระที่แผ่เมตตานั้นก็จะมีอานิสงส์มากนะได้บุญเยอะนั่นแหละพูดง่ายๆนี่ทางนี้
แผ่เมตตาเนี่ยคือขั้นไหนครับอาจารย์
อ้าวเมื่อกี้บอกอยู่แม่แม่
เรียนมากเลย ใจเราไม่เฉย
สัตตา
เอาแค่แค่ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาเลยแผ่เมตตาขั้นธรรมดานั่นแหละ ครับแผ่เมตตาแบบนี้สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขทุก
ทำเพื่อชาประชาชน
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละได้แล้ว
อ่า
ให้รัฐบาลอาจารย์
พ้นจากภัยรัฐบาล
ให้รัฐบาลเมตตาต่อประชาชน
เออเมตตาไปเมตตาให้
นี่นี่วิธีแผ่เมตตาเนี่ยผมเขียนไว้อย่างนี้
ก็
หนึ่งแผ่เมตอ้าว
ปล่อยแล้วเขาก็ไม่ ตั้งถามแน่นอน
หนึ่งแผ่เมตตา
ไม่ต้องเออ
แบบ ไม่เป็นหนี้สองญาติโยมได้บุญเยอะสองอย่างนะอาจารย์นะ
อ่า ในการแผ่เมตตาในเมตตาสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้า ถ้าไม่ดูดีๆท่านจะแยกไม่ออกนะ
อ่า
ในเมตตาสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงวิธีการแผ่เมตตาอยู่ สิบเอ็ดอย่างนะ
ครับ
นะ สิบเอ็ดอย่างคือแบบแรกเนี่ยเป็นแบบรวมนะ
อ่า
ถ้าแบบแยกเนี่ย
มานอน
ก็เป็นสิบอย่าง
อ่า
แยกคือแยกเป็นกลุ่มๆไง
ครับ
แยกเป็นคู่คู่
ครับ
คู่สองคู่ กับสามคู่ นี่ เนี่ยตัวนี้ เนี่ยถ้าเราแผ่เมตตาเราใช้ตัวนี้เลยคำเดียวเลยแค่นี้เลย สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา
เอาเอาแค่นี้ก็ได้
แค่นี้เลยอันเดียวเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็นจันแป๊บนึง
นี่แล้วก็คำแปลคือตัวนี้ ขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขเถิด
อันนั้นผมสวดทุกวันไงแต่ว่านี่อ่ะผมก็รู้สึกรู้สึกคุ้นๆอยู่แต่เอาแค่นี้ผมไม่เคยเห็นนะ
แต่ตัวนี้ของอรรถกถาตัวนี้อรรถกถาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเนี่ย ตัวนี้ของพระอรรถกถานะ
อ่ะไม่ได้สวดผมสวดทุกวันแหละแต่ว่านี่ผม
ทีนี้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเมตตาสูตรตัวนี้
อ่า
สัพเพสัตตาภวันตุ สุขิตตา ก็คำแปลกับตัวนี้ขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขเถิดตัวนี้แผ่แบบรวมนะให้เมตตาสูตรนะ ก็เอาตัวนี้เอาแบบรวมเนี่ย ดังนั้นแบบรวมกับแบบย่อมันต่างกันตรงไหนว่าต่างกันที่ท่านเปลี่ยนแต่ว่าญาติโยมมาหาท่านเนี่ยถ้ามาแล้วเขาแผ่ให้ญาติโยมในกลุ่มนั้นแบบนี้เรียกว่าเจาะจง
อ่า
เพราะว่าขอให้ญาติโยมทั้งหมดจงมีความสุขเถิดเรานึกในใจแบบนี้ โยมเขาไม่รู้หรอกว่าเราแผ่เมตตาให้เขาเขาไม่รู้หรอก แต่ว่าเมื่อเขาเขาเข้ามาหาเราแล้วเขาจะรู้สึกว่าสบายใจรู้สึกมีความสุขจากที่ร้อนๆเข้ามาก็จะ
เย็น
ก็จะเย็นก็จะมีความสุขความร้อนนั้นก็จะหายไป
ครับเขากลับเข้าใจ
เมตตาก็เหมือนกับน้ำนั่นแหละ
ครับเขากลับเข้าใจอาจารย์ครับมันเหมือนกันนะไม่ใช่เหรอผมผม
มาลี
อาจจะเออมามาบาลีเหมือนมันเหมือนกันหรือเปล่าอาจารย์
สัพเพสัตตาอ๋อตัวนี้เป็นบาลีใช่ ตัวนี้เป็น
บาลีอรรถกถากับพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
ไม่ไม่ตัวนี้เป็นบาลีเลยตัวนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยแต่ตัวนี้ผมเขียนไว้สองอย่างคือที่เป็นบาลีกับที่แปลเป็นไทยแล้ว
แล้วอาจารย์ อ๋อครับ
สำหรับคนที่ไม่ ไม่ได้อ่านบาลีไม่เป็นเนี่ยก็จะสวดบน
ไม่ออก อ๋อครับครับ
ตัวนี้ ถ้าเป็นแบบแยกนี่เขาเรียกว่าทุกกะแยกเป็นสองหมวดไง
ครับ
นี่
ขอให้สัตว์กลัวและไม่กลัว
สัตว์ที่กลัวและไม่กลัวนะ กลัวและไม่กลัวคือตัวนี้ใช้ใช้ตัวนี้ไงนี่ นี่ตัวนี้เป็นบาลีใช่ไหมนี่นี่ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นคู่ตัวนี้แปลให้อยู่ ก็ทำไว้หมดแล้ว
เอเก
แต่ข้างบนนี้เป็นวิธีก่อนคนที่จะแผ่เมตตาต้องมีคุณธรรมของผู้แผ่เมตตาข้างบนนี้กรณียมัตถกรณีตัวนี้เป็นคุณธรรมของผู้แผ่เมตตา
อ๋อคุณธรรมของผู้เป็นแผ่เมตตา
หนึ่งต้อง ต้องเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษเลี้ยงง่ายมีกิจธุระน้อยดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย มีอินทรีย์สงบมีปัญญารักษาตนสำรวมกายวาจาไม่ยึดติดกับตระกูลนี้คุณธรรมของพระที่ต้องแผ่เมตตาผู้ที่แผ่เมตตานะ คุณธรรมข้างบนนี่พระพุทธเจ้า พูดถึงคุณธรรมก่อน นะ ไปติดตระกูลนะถ้าครั้งก็ไปไหนไม่ได้
มีหรือเปล่าอาจารย์ อาจารย์มีหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ญาติโยมโทรมากิ้งอ่าท่านไป
มีตรงข้าม มีตรงข้ามเลยมีตรงข้ามหรือมีในกระดาษ
เดี๋ยวยอมพาไปเที่ยวนะไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี่
มาให้กำลังใจนะ
มีตรงข้ามหรือมีตรงในกระดาน
จะมีตะกรุดอะให้อยู่คนไปไหนด้วย
คนที่แผ่เมตตาเนี่ยต้องไม่ควรประพฤติสิ่งชั่ว ความชั่วเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นจะติเตียนได้นี่มี การแผ่เมตตาเนี่ยนะ แล้วก็ขอให้แผ่เมตตาแบบนี้นี่ นี่คือนี่เพราะนี่คำแผ่เมตตาโดยรวมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไง สุขิโนวานี่สุขิโนวาเกมิโนโหนตุสเพสัตตาภวันตุสุขิตตานี่ถ้าเอาคำนี้คำเดียวเลยได้นะตัวนี้เรียกว่าแผ่รวม
แผ่รวม
นี่ อ่าตรงนี้แหละ
ตรงนี้แผ่รวม
อ่านี่ ขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขเถิดนี่เอาแค่นี้ก็ได้ นี่แผ่รวมสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเนี่ยท่านก็แผ่แบบนี้แหละ แผ่ให้เป็นยืนเดินนั่งนอนยกเว้นเวลาท่านนอนท่านแหละตื่นขึ้นมาก็แผ่ต่อไป ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็นึกไปเรื่อยๆนึกในใจเอา นึกในใจเอาว่าขอให้สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขเถิดก็ค่อยนึกไป นึกในใจไปเรื่อยๆนะท่านแค่อาทิตย์เดียวท่านเป็นอัตโนมัติแล้ว มันก็จะเป็นของมันอัตโนมัติ ก็จะแผ่อัตโนมัติเลย
นะนะ
นี่แผ่แยกก็จะเป็นแบบนี้แบบผู้ที่กลัวกับไม่กลัวนี่ นี่กลัวก็คือเป็นอย่างนี้ตะสาวานี่แปลว่ากลัวบางคนแยกเป็นกลุ่มไงกลุ่มที่กลัวกับไม่กลัวสองกลุ่มแล้ว ผู้ที่ไม่กลัวคือพระอรหันต์ผู้ที่ที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์กันนั่นแหละยังกลัวอยู่กลัวตายอยู่ ก็แยกเป็นแบบนั้น ผู้ที่มั่นคงกับไม่มั่นคงในนี้ ดังนั้นการแผ่เมตตาท่านแผ่ตัวนี้แหละใช้คำนี้เลยตัวนี้ อ่าใช้คำเดียวนั่นแหละในนั้นแหละแค่นั้นถ้าแผ่ไปนานๆนานๆเดี๋ยวมันก็ได้ฌานเองละฌานก็คือจิตที่มั่นคง ทำไมต้องเรียกว่าฌานเพราะว่าเราไปจดจ่ออยู่กับเมตตานี่แหละ พอไปจดจ่อแล้วเนี่ย คุณธรรมห้าประการมันก็จะมารวมกัน ห้าประการคืออะไรวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเนี่ย คุณธรรมห้าประการเนี่ยมันจะมารวมในจิตดวงเดียวของเราเนี่ย เมื่อมารวมในจิตดวงเดียวที่ประกอบไปด้วยเมตตาเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าฌานเรียกว่าปฐมฌานนะ นั่นแหละ ถ้าวิตกมันลดลงไป พอเห็นว่าถ้าคิดมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฌานจะเสื่อม ฌานเสื่อมเพราะว่า เดี๋ยวความคิดอาจจะคิดมันเร็วอาจจะคิดไม่ดีอะไรเงี้ย ท่านก็จะไม่ชอบแล้วไม่เอาแล้ว ก็ลดไปมันก็จะเป็นฌานที่สองมาเรื่อยๆลดไปนั่นแหละ
แล้ววิตก
อืม
ฌานปิติ
ก็แผ่เมตตาไป นั่นแหละพวกท่านก็แผ่ไปจะได้ไม่ติดหนี้ญาติโยม แล้วก็ทำให้ญาติโยมมีได้บุญเยอะด้วยอ่านั่นแหละ ก็ใช้ตัวนี้คำเดียวนี่แหละไม่ต้องเยอะมาก
ใช้แทนอัจฉมยาได้ไหมครับ หรือว่า
อัจฉมยาก็ได้อัจฉมยาก็พิจารณาตอนที่ท่านฉันไง อ่าถ้าถ้าหนักไม่ได้ใช้ตัวนั้นท่านก็ต้องแผ่เมตตาแล้ว ก็จะไม่ติดหนี้ ถ้าใช้อัจฉมยาก็ได้ <coughs> อ่าก็สบายใจแหละตัวเองก็สบายใจชื่นใจไงตัวเองก็ไม่เดือดร้อนแล้วไม่กุ้มแล้ว
อันนี้น่าจะจริงครับเพราะว่า
เดี๋ยว กุ้ม
ผมยังกลัวว่าจะเป็นหนี้
อ่าอ่ามันก็
เพราะว่าบางทีเรา
อ่ากลัวเป็นนี่เดี๋ยวก็กุ้มเดี๋ยวสึกไปละ
ไม่ ใช่ใช่
ไปดีกว่าอยู่ไม่ไหวแล้วร้อนนะ <laughs> ร้อน นะ
อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นไหม โอ้นี่อย่างเดียวเลยมาสไลด์อะไร
ก็ตัวนี้ที่ที่สาเหตุที่พระพุทธเจ้าให้แผ่เมตตาก็ตรงนี้แหละ พระเณรที่ได้ฟังอัคคิคันโทปมาสูตรแล้วก็เกิดความไม่สบายใจกันเยอะเลย แต่อัคคิคันโทปมาสูตรอ่ะมันได้ประโยชน์ทั้งทั้งพระทั้งสามกลุ่มนะ
ครับ
กลุ่มที่บรรลุธรรมก็ได้ประโยชน์ที่เป็นพระอรหันต์เนาะ แล้วก็กลุ่มที่ต้องอาบัติเล็กๆน้อยๆก็ได้ประโยชน์ แล้วก็กลุ่มที่ต้องอาบัติปาราชิกก็ได้ประโยชน์ ต้องอาบัติปาราชิกที่อาเจียนเป็นเลือดอาเจียนออกมาเป็นเลือดเพราะว่า เห็นความไม่บริสุทธิ์ของตนแล้วก็อาเจียนออกมาแล้วกลุ่มนั้นก็สึกไป คือไม่ถือเพศ ไม่ถือเพศบรรพชิตแล้ว ก็สามารถจะปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเป็น ไปเกิดบนสวรรค์เป็นอริยบุคคลได้ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปได้ แต่ถ้ายังอยู่เป็นในเพศเนี่ยจะไม่ได้ ก็จะไม่เป็นทุกข์ก็ได้รับบาปกรรมเยอะอะไรเงี้ย นั้น กลุ่มนั้นก็ฟังแล้วก็สึกไปไง ก็ไปเพศในนั้น แต่ว่าก็สามารถจะบวชเณรได้นะบวชเณรแต่ว่าพระนี่บวชไม่ได้อยู่แล้ว
ฉีกแล้ว
ดำรงอยู่ในฐานะเป็นสามเณรได้อยู่
ดำรงอยู่ในฐานะ นะ
<coughs> แล้วก็กลุ่มที่ต้องอาบัติเล็กๆน้อยๆถ้าไม่ได้ฟังธรรมที่คันโทปมสูตรนี้อัคคิคันโทปมสูตรก็จะ อาบัติก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนถึงอาบัติปาราชิกได้ถ้าได้ฟังธรรมก็จะ สำรวมระวังต่อไปอาบัติตรงไหนที่ออกจากอาบัติได้ก็ไปแสดงอาบัติ ไปเข้ากรรมอะไรก็ออกจากอาบัติได้ก็บริสุทธิ์ก็เรามาปฏิบัติธรรมก็บรรลุธรรมได้ นั้นอัคคิคันโทปมสูตรก็ได้ประโยชน์ ทั้งสามกลุ่มเลยนะ กลุ่มที่ศีลบริสุทธิ์ก็ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ไป นั่นแหละ ก็ได้ประโยชน์ทั้งสามกลุ่ม
อันนี้ถ้าว่าได้ประโยชน์รับตนรับลดหลั่นลงมา
ใช่ได้ลดหลั่นลงมาทั้งสามกลุ่มเลย แล้วก็นั่นแหละตอนนี้อรรถกถานะครับหลังจากพระพุทธเจ้าแสดงแล้วพระพุทธเจ้าเข้าไปในป่านะไปอยู่ครึ่งเดือนนู่นนะ ไม่ให้พระองค์อื่นเข้าไปด้วยนะ ยกเว้นพระที่นำภัตตาหารไปถวายองค์เดียว แล้วก็หลังจากครึ่งเดือนพระเจ้าออกมาก็ ก็มาเห็นพระ ในวัดมันลดน้อยลงไง นั่นแหละ พอลดน้อยถอยลงก็ถามพระนนท์พระนนท์บอกว่าพระองค์แสดงอคิกันตุปมัตตุแล้วพระกลัวก็ได้สึกไปหมดเลย เหลือแค่นิดเดียว <laughs> ไม่สบายใจกัน แล้วแล้วพระนนท์ไอ้พระพุทธเจ้าก็ถามต่ออ้าวพระนนท์ไม่มีใครแสดงธรรมให้ลูกเราสบายใจบ้างเหรอ เขาไม่มีใครแสดงเลยพระเจ้าเพราะว่าทางที่จะให้สบายใจใน ในศาสนานี้ก็มีต้องเยอะแยะ จะได้ไม่ไม่ลำบากใจกันจะได้มีความชื่นใจ แล้วพระพุทธเจ้าก็นี่แหละให้แผ่เมตตา ก็ได้แสดงธรรมเทศนากันนี้ขึ้นมา เมตตานี่แหละ เนี่ยหมวดสองที่เราเรียนอยู่เนี่ยนะหมวดนี้ อัชราสังคาตะนี่แหละ เนี่ยตัวนี้เลย นี่ อัชราสังคาตามัตตัมปีเจภิกขเวภิกขุเมตตาจิตตังอาเสวติ อายังวุจติภิกขเวภิกขุ อริตัชชาโนวิหรติสัตตุศาสนกโรโอวาทะ โอวาโอวาทปฏิกโรอโมคังรัฐะปินดังพุนชติ ตรงนี้ก็บอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าภิกษุ เจริญเมตตานี่นะ ก็จะไม่ห่างจากฌาน แล้วก็จะได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามโอวาท แล้วก็บริโภคฉันอาหารของญาติโยมแบบไม่เปล่าไม่แบบไม่ติดหนี้ไม่อะไรเงี้ยนะไม่ว่างเปล่าคือไม่ติดหนี้นั่นแหละ นั่นนะ ก็จะมีความสุข จะป่วยกล่าวไปยายในการเจริญเมตตาแบบมากๆทั้งวันทั้งคืนนี่แค่นี้แค่ช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆประมาณนาทีสองนาทีก็ ก็ทำให้ สบายใจทำให้ตัวเองนั้นสบายใจทำให้ฉันอาหารของญาติโยมแบบ ไม่ติดหนี้แบบเป็น แบบเป็นเจ้าของแล้วจะได้สบายใจไงนี่แหละ นั้นพระพุทธเจ้าถึงได้แสดงกันนี้ขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นอรรถกถาท่านได้อธิบายว่าการบริโภคมีกี่อย่างมีสี่อย่างนี้แบบนี้ แล้วก็มาอธิบายตัวนี้บอกว่านี่แหละ ถ้าภิกษุเจริญเมตตาแล้วก็ ฉันอาหารของญาติโยมก็จะไม่เสียเปล่าไม่ว่างเปล่าคือมีประโยชน์นะมีประโยชน์ด้วยเหตุสองประการ เหตุแรกคือตัวเองก็จะฉันแบบไม่ติดหนี้ญาติโยมเขา เหตุที่สองคือทำให้ญาติโยมเขาได้บุญเยอะนั่นแหละทำให้ตัวเองสบายใจ ไม่ร้อนแล้วนั่นแหละ นี่สรุป ก็ลองไปใช้กันดู ก็ต้องทำอ่ะพวกท่านต้องทำกันเนาะไม่ทำไม่ได้
ทำครับทำทุกวันนะ
อ่า
ตลอด
อ่าต่อไปไปเรียนพระวิธรรมดีกว่าในนี้เอาอันนี้แค่นี้ก่อน